สี่กุก แต่ช่วงนี้ก็เริ่มเรียกแล้ว
อ๋อแต่ว่าเริ่มเอาดีแล้ว
ครับ
นี่คือนก4 เดือนเนาะประมาณเนาะ
ครับ
ประมาณ 3-4 เดือนถ้าสวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นมันนอยหลีวันนี้ผมจะพามาดูลูกนกที่ น้องมันแบ่งมานะครับแล้วก็อายุกี่เดือนแล้วก็จักวันนะครับเป็นลูกโทนเดี๋ยวให้น้องมันเป็นคนอธิบายให้ฟังแล้วก็นกตัวนี้นะครับผม พ่อแม่เป็นสายสามกุ๊กนะครับเป็นเสียงป่าคารมผมให้น้องมันมาแล้วมาฟังดูว่าน้องมันที่ได้มานี่เป็นกี่กุ๊กแล้วก็นกเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูจากคนเลี้ยงนะครับอันนี้ก็เป็นเม่นนะครับที่แบ่งนกมาจากผมวันนั้นเองคุยกันนั่นคือเป็นลูกโทนเนาะ
ครับ
เป็นลูกโทนเอามาวันที่เท่าไหร่ประมาณเดือนไหน
ประมาณเดือนเมษา
ประมาณเมษา
ครับ
ปลายเดือนเมษาเนาะ
ครับ
ที่เอามาวันนั้นเป็นลูกโทน แล้ว เอามาป้อนเองนะครับมาป้อนเองที่นี่ที่เองคุยกันไว้คือสายสามกุ๊ก
ครับ ครับ
แล้วเม่นได้จะกุ๊ก
ได้สี่กุกครับ
เสียงไงเสียง
เสียงใหญ่ครับ
ใหญ่เสียงป่าบ่
เสียงป่าครับ
เสียงป่ามีคารมบ่หรือว่านกยังบ่เต็ม
มี นกมันยังบ่เต็มดีครับ
แต่ว่าปล่อยคารมแล้ว
ครับ
คู่ยัง
คู่แล้วครับ
เอาเดี๋ยวให้เม่นพาไปดูนกนะครับนกตัวนั้น
ครับ
ผมขอซื้อขึ้นแล้วแต่ว่าเม่นอาจจะบ่ขายดอก
นี่ครับ
นี่นะครับเป็นไงนี่นะครับนกสวยนะครับนกตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นลูกโทนนะครับเป็นลูกโทนที่ผมให้เม่นมา วันปลายเดือนเมษาเนาะ
ครับ
เมษากี่เดือนละเมษาพฤษภา1 เดือนมิถุนา2 เดือนกรกฎา3 เดือนเนาะ
ครับ
3 เดือน3 เดือนกว่าเข้า4
ครับ
เดือน นี่นะครับนก3 เดือนกว่าเข้า4 เดือน คันดีบ่เม่น
เนี่ยคันดีแบบ
คันดีเนาะคิดว่า
ครับ
ตั้งแต่เรียนนกมานี่ ระหว่างลูกนกป่าที่เคยเอามากับลูกกับนกที่เพาะขึ้นมากับตัวเนี่ย มันต่างกันบ่คิดว่ามันต่างกันบ่
ต่าง
ความต่างนี่เป็นยังไง
คือ
ในความรู้สึก
เลี้ยงขึ้นไว คู่ไว แต่ที่นี่คุ้นคนไวกว่านกป่า
ถึงว่าเป็นลูกป้อนเหมือนกันกระช่าง
ครับ
นี่นะครับคืออันนี้คือว่าผมมาสัมภาษณ์คนที่เอานกมาจริงๆนะครับก็นี่คือว่าเมื่อกี้ไปรับลูกชายอยู่โรงเรียนนะครับเจอเม่นบอกว่านกขันแล้วเด้อพี่สี่กุกว่ะ ก็มันเริ่มขันตั้งแต่ตอนประมาณ จักเดือนที่ได้ที่ว่าเริ่มขันที่ว่าเริ่มได้ยินเสียง
เริ่มได้ยินเสียงก็ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วมันเริ่มคู่
อ๋อคู่ล่มเลยคู่ดังเลยเนาะ
ครับคู่ดังเลยแล้วที่นี่ก็ มาที่นี่ก็เริ่มมาขัน ตอนแรกได้ยินขันมันยังขันบ่เต็มพอมาหลังปุ๊บ ขันเป็นสี่กุก แต่ช่วงนี้ก็เริ่มเรียกแล้ว
อ๋อแต่ว่าเริ่มเอาดีแล้ว
ครับ
นี่คือนก4 เดือนเนาะประมาณเนาะประมาณ
ครับ
3-4 เดือนถ้าจดตอนนี้คู่บ่ หรือบ่มั่นใจ
ยังบ่มั่นใจครับ
พอมันนกน้อยอยู่เนาะ
ครับ
ไหนลองขอฟังเสียงมีตัวอะไรมาจดให้ฟังบ่ มีบ่นกที่ว่าคุณเฮือนอันนั้นลูกนกป่าบ่ตัวนั้น
อันนั้นลูกนกป่า
อายุรุ่นเดียวกันบ่
อายุเป็นพี่
ลองเอามาดูให้เดี๋ยวให้เม่นเอาลูกนกป่ามาเทียบกับนกที่มาจากผมเนาะอันนี้เป็นนกป่ารุ่นตัวพี่นี่มันบ่นี่
ครับประมาณช่วง
ตัวผู้หรือตัวเมียตัวนี้
บ่แน่ใจครับ
ลูกป้อนคือกันแต่ว่ามันบ่ค่อยเชื่องเท่าไหร่เนาะ
ครับ
นั่นเนาะ สรุปก็คือนกเพาะนี่เชื่องกว่าแม่นบ่เม่น อ่ะลองดูนะครับว่าจะคู่บ่ แต่ว่าตัวนี้โอ้ลูกป้อนนี่ตัวนี้
ลูกป้อนแล้วมันบ่
บ่คุณคือตัวนั้นเนาะโอ้บ่คู่ดอกเพราะว่ามันดินแรงนะครับ
บ่
นี่ถ้าเกิดมีคนมาขอแบ่งนี่แบ่งบ่นี่คิดว่า คือยังชอบอยู่
ยังชอบอยู่
เนาะนก4 เดือนได้ซ้ำนี่ถือว่าโอเคบ่เม่น
ครับ
ได้4กุ๊กพร้อมเนาะดูสนับนะครับสนับอย่างแน่นเลยนะตัวนี้4 เดือนนะครับ ผมว่าเม่นแบ่งให้พี่ขึ้นซะว่าเม่นหัวเราะเลย ตั้งแต่ เลี้ยงนกมานี่หลายๆตัวนี่ คิดว่าตัวนี้เป็นหนึ่งในใจบ่สำหรับนกลูกนกบ่อน
ครับ ครับ
เป็นลูกทวนของนะตัวนี้เนาะบ่น่าเชื่อว่าบางทีมันก็บ่รู้เนาะว่าตัวผู้ตัวเมียเนาะ
ครับ
อันนี้คือวัดดวงมา
ครับ
ฟุกอีก ถึงแต่เลี้ยงมานี่เคยได้หลายสุดจะกุกที่เคยนกสไตล์นกป่านี่
ก็ สองกุ๊ก
มีตัวนี้แหละเนาะ
ครับ
ชอบเลย
ครับ
เป็นไงเซียนกุ้งเห็นยัง
เห็นอยู่แต่มันยังบ่ได้ยินเสียงมาบ่สบจังหวะ
แต่ว่าชอบเลย
ครับ
นี่ครับผมเห็นมันก็ชอบสนับอย่างแน่นเลยนะครับนกตัวนี้ คิดว่าจะเอาไว้ทำนกต่อก่อนเนาะ
ครับ
ลอง
แต่ว่า
เอาลงดินมันเป็นไง ดินบ่
บ่ดิ้นครับ
ต่อบ่ท่านได้ลองเอาไว้ดูเนาะ
ครับ
นี่นะครับเป็นลูกนกผมก็ยังชอบเลยนะครับผมก็ชอบนะนกตัวนี้ มันสวยดีนะนกตัวนี้ด้วย สนับมันแน่นนี่เนาะ ด้วยสนับปีกอย่างแน่นเลยลายอย่างแน่นเลย นี่นะครับเป็นนกที่ ผม แบ่งให้น้องมันมานะครับ4 เดือนเนาะประมาณ4 เดือน
ครับประมาณ4 เดือน
ปลายเดือนเมษา ถือว่าขึ้นเร็วบ่
ขึ้นเร็วอยู่
คนเต็มขึ้นเลยเนาะ
ครับ
คนเต็มขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้ช่างเมนถือนกมาคู่กันแล้วจะจบคลิปแล้วนะครับวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณน้องนะครับที่ส่งข่าวเนาะสำหรับ ผิดพลาดตรงนึงคือว่าคุยกันว่า3กุ๊กนะครับแต่ว่าไม่ได้4กุ๊กไหมโอ้ อันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ